มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พิธาพูดแล้วเรื่องความรัก ยังไม่ปิดหัวใจ เชื่อความรักสวยงามเสมอ เรียกได้ว่าถูกจับตาเรื่องของความรักอยู่ในขณะนี้นะคะสำหรับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ที่ชาวเน็ตต่างจับตามองว่าสาวคนไหนนะ ที่จะได้กุมหัวใจและเปิดตัวสักที จนล่าสุดนะคะ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงหนึ่งขณะที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์ลงพื้นที่ที่อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยอง ช่วยนายพงศธรสอนเพชรนรินทร์ผู้สมัครรับเลือกตั้งซ่อมสสเขตสามระยองหาเสียง โดยในช่วงพักเที่ยงรับประทานอาหารกลางวัน นายพิธาและทีมพรรคก้าวไกล ได้แวะร้านอาหารข้างทาง เพื่อที่จะรับประทานอาหารนะคะ ผู้สื่อข่าวกำลังนั่งรับประทานอาหารอยู่ และได้ถามเรื่องความรัก นายพิธากล่าวว่าโสดครับ โสดสนิท ตอนนี้ทำแต่งานแล้วก็ดูแลน้องพี่พิมพ์ ลูกสาวเป็นหลักเลย ไม่ได้มีคุยกับใครเป็นพิเศษ พร้อมบอกว่าตอนนี้ตัวเองยังว่าง ยังไม่ปิดหัวใจ แต่ยังไม่มีโอกาส โดยเชื่อว่าความรักนั้นสวยงามเสมอ พิธาพูดแล้วนะคะ เรื่องของความรักยังไม่ปิดหัวใจค่ะ และเชื่อว่าความรักยังคงสวยงามเสมอ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ